ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Ark Mobile นั่นเองนะฮะผมนะคิดถึงกันหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นชีเปลือยอยู่นะฮะยังไม่มีอะไรเลย <laughs> และบ้านก็คือแบบกากๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีไดโนเสาร์2ตัวนะฮะผมนะอ่ะฮะนี่ดูสิ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิ้ลเล่นไป เลเวล 10 แล้วนะครับผมนะเลเวล 10 แล้วเนาะก็คือเขาก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มี engram คือเปิ้ลยังไม่ได้อัพหลายอย่างเลยนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะอัพอะไรเพิ่มก็งงๆกันอยู่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือสมาชิกของเรามี2ตัวด้วยกันนั่นก็คือมีโอเล่นะครับผมนะโอเล่แล้วก็ซันนี่ที่เป็นลิงหงอคงนั่นเองสวัสดีหน่อยดิสวัสดีครับอีตูดสวัสดีจ้ะอีตูดโอ้ยอีนี่มึงบ้าบอคอแตกมากเลยนะมือดีๆมาด่ากูตุ๊ดเพ้อเจ้อมากเลยเนี่ยอีพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จับกินให้หมดเลยขอโทษซึ่งวันนี้เนี่ยเปิ้ลมีภารกิจในการจับสัตว์ร้าย1ตัวนะครับผมซึ่งสัตว์ร้ายที่เราจะจับกันในวันนี้เนี่ยก็คือ Raptor นั่นเองเนาะอีตัวที่แม่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วแล้วก็ชอบตะปบเราหลายต่อหลายรอบเลยนะเนี่ยนะฮะโอเคก่อนที่เราจะจับ Raptor กันเนี่ยคือตอนนี้เปิ้ลไม่มีลูกดอกยาสลบอะไรเลยนะครับผมก็คือเราจะเก็บก้อนหินที่มันขึ้นอยู่บนชายหาดตรงนี้เนี่ย มาเพื่อใช้หนังกระติกในการยิงอีพวกนั้นนะครับผมให้มันสลบแล้วพอมันสลบแล้วเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นพวกของเรานะครับผม แผนการของเรานี่คือแบบร้ายกาจใช่ไหมล่ะเดี๋ยวขอเก็บก้อนหินกันก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้อึบอะเจ้ออะฮู้อะฮ่า และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเนื้อถ้าเราไม่ให้เนื้อให้ Raptor เนี่ยเราก็จะไม่ได้พวกนะครับผมตอนนี้เราเจอเหยื่อมานี่เนี่ยอีเวนตบกับกูไหมตบกับกูไหมนี่นี่อีดิโรบังอาจมาพ่นพิษใส่ฉันเหรอนี่แน่นี่แน่ ตายไปเลยวายวายวายตายไปเลยวายเว้ยนอนแอ่นไปดิเอาเนื้อมาให้กูนี่แน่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  เมื่อเราได้แบบว่าพวกเนื้อหรือกับพวกก้อนหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคือแม่งได้โคตรมืดเลยตอนนี้คือมืดแล้วนะครับผมนะแล้วก็มืดมากๆด้วยถ้ามีสัตว์ร้ายอะไรบุกเข้ามาตอนนี้เนี่ยกลัวแบบว่าจะเป็นชีเปลือยนอนข้างถนนนะครับผมนะ เก็บเบอร์รี่ไปด้วยเก็บไฟเบอร์ไปด้วยเนาะ เก็บแบบเก่งๆเดี๋ยวเราขอแบบว่ากลับบ้านไปนอนกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะโดนงาบซะก่อนเริ่มการนอนได้ ตื่นเช้าสักทีสวัสดีอี2ตัว ตื่นเช้าอย่างนี้นะครับเราก็จะทำการย่างเนื้อกันก่อนนะครับผมเพื่อประทังความหิวตอนนี้เนี่ยค่าหิวของเราคือแบบปวดท้องมากเลยนะฮะคือไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะผมนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่านะฮะว่าในหีบของเรามีอะไรมั่งเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ไม่มีตรงนี้ไม่ใช่ นี่ไงมีเนื้อแล้วก็มีไข่นะครับผมไข่โดโด้ ไข่ของอีโอเล่โอเคโอเล่นี่เป็นตัวเมียนะครับผมนะไม่ใช่ตัวผู้เนาะไปเดี๋ยวเราจะกินเนื้อเพื่อเพิ่มพลังกันก่อนที่จะไปจับอี Raptor กันมาเนื้อย่างสุก1อัน หยิบไปให้หมดครับผม เนื้อย่างสุก2อันนะครับผมมาเอามาให้หมดเลยแล้วก็กินกันให้หมดเลยนะครับผมกินแบบอร่อยเมื่อเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการจับเจ้า Raptor กันดีกว่าไปกันเลย อุ๊ยตรงนี้นี่คือแบบว่าอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ Raptor ตัวนั้นไงอยู่ตรงนั้นไงแกอุ๊ยตรงนี้แบบว่าเหมาะกับการสร้างบ้านมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือ Raptor นะครับผมมันกำลังเดินอยู่ตรงนู้นนะเห็นเปล่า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 เดินอยู่ไกลๆมาว้ายอีห่าดิวโลมาจากไหนเนี่ยเพ้อเจ้อมากเลยอีเวนนึกว่าเสียงอะไรงงเป้าหมายของเรานะครับก็คือการจับ Raptor นั่นเองมาโอเคเจอ Raptor ตัวหนึ่งมันกำลังเดินมามองอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก่อนนะมาเดี๋ยวเราเดินไปหามันก่อนเราล่อมันมาทางนี้ก่อน นี่ไงมาหรือยังวะ เจอหรือยังเนี่ยขอเก็บก่อนนะครับผมขอเก็บก่อนมาหรือยังวายอย่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอย่าทำลายฉันอย่าทำลายฉันอุ้ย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 รีบหนีก่อนรีบหนีก่อนรีบหนีก่อนโอ้โหต้องหาที่สูงเอาไว้นะครับผมถ้าเราไม่หาที่สูงเนี่ยคือแบบเอ้ยโดนตบแน่นอนเลยโอเคตรงนี้มีที่สูงกระโดดก่อนครับผม1 EA ยังไงอุ้ยกระโดดไม่ถึงอ่ะอุ้ยกระโดดไม่ถึงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ตรงไหนละเดี๋ยวกระโดดถึงโอ้ยโอ้ยอ้าว ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้วไงกูโดนขังโดนขังแล้วครับผมโดนขัง โอ้ยหลังจากที่เราออกจากตรงนั้นได้นะครับผมเราก็ตายไปแล้ว1รอบ เราตายไปแล้ว1รอบตอนนี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย อี Raptor ตรงนั้นมันหายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเราต้องดูก่อน อ๋อมึงอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะหาไม่เจอแล้วตอนนี้มันหายไปไหนวะโอเคเดี๋ยวเราต้องดูจากที่สูงเอาไว้นะครับผมมุมสูง นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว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  มันอยู่ตรงนั้นไงครับผมมันอยู่ตรงนั้น ยังไงมา มึงเจอกู ตอนนี้คือมันรู้ตัวแล้วนะฮะนี่ในอีเวนโดนยิงไปก่อนครับผม1 EA ยังไง มาแกเย็นนี้แกต้องเป็นของฉันอุ๊ยอีห่ายิงผิดด้านเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวปรับมุมมองก่อน มาดิออกมาดิ ไปไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวแม่ขอยิงก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนวะ ออกมาดิ เออ ออกมา ออกมาได้แล้ว เออ นั่นแหละ มาเป้านิ่ง อีห่า อย่าวิ่งหนีไปตรงนู้นสิ อุ๊ย เดี๋ยว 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 กดผิด กดผิด มา นี่ในอีเวน โดน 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 ต้องโดนนะครับผม อีนี่ต้องโดน มา ยังไงต่อ นี่ในอีเวน โดนไปแล้ว1ดอก ยังไง ยิง วิ มันมุดใต้นี้นะ มันยิงไม่ได้ นี่ไง มันยิงไม่ได้จริงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ลองไหลลงไปข้างล่าง ไงมึง ลงมาดิ ออกมาดิ ออกมา เอา วิ่งไปตรงนั้นใช่ไหมได้ นี่เนี่ย โป๊ก1ที ยังไง อ้าว เดินหนี เดินหนี เดินหนีจริงอะดิ มันจะสลบหรือยังวะ เดี๋ยวมันก็จะออกมา เออ อย่างแน่นอน ยังไง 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 มันวิ่งไปนู้น มันวิ่งไปตรงนู้น วิ่งมา ยังไงครับ ยังไง เฮ้ย ต้องโดนนะครับผม นี่ในอีเวน โดนยิง โดนยิง โดนยิงไปดิ โดนยิงไปดิ สลบให้หน่อยสิ สลบ กูบอกให้สลบไงแล้ว สลบ อีเวน สลบ อุ๊ย ตอนนี้ เอา สลบ จะสลบแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้น่าจะสลบแล้วละมั้งครับผม เดี๋ยววิ่งไปตาม นี่ไง จริงด้วย เดี๋ยว จะหนีไปไหนครับ ต้องโดนยิงนะครับผม อุ๊ย อีห่ายิงไม่โดน นี่ไงยิงโดนไหม โอ้โห ยิงไม่โดน โอ้โห ยิงไม่โดน อีห่า อย่างน้อยต้องวิ่งก่อนนะครับผม วิ่งตามมันก่อน เพราะว่าอีนี่มันวิ่งเร็วมาก Raptor เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับผมนะ ถ้าเราแบบว่าละสายตาจากมันเนี่ย คือมันวิ่งหายไปเลยนะ อุ๊ย อีห่า ยิงไปก็ไม่โดน วิ่งตามมันดีกว่า อุ๊ย ติดก้อนหินแล้วสินะ ไปไหน เอาอีห่า หลอกกูนี่หว่า บังอาจมาก นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะมึง หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อุ๊ย อย่าลงน้ำนะอีห่า อย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำ มันจะลงน้ำไหมนั่นน่ะ เดี๋ยว รอฉันก่อน ฉันต้องการเธอเป็นเพื่อนนะ นี่แน่ เอาอีห่าลงน้ำเฉยเลย เดี๋ยว รอให้มันแบบว่าขึ้นมาก่อนนะครับผมนะ ให้มันขึ้นมาก่อน ถ้ามันลงน้ำไปตอนนั้นน่ะ ฉลามแม่งมางาบแน่เลยน่ะ เดี๋ยว ขึ้นมาไหม มึงจะขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม มันขึ้นมาแล้วครับผม มันขึ้นมาแล้ว มา เดี๋ยวเตรียมปืนเลยครับผม เตรียมหนังกะติ๊ก ยังไง นี่ไงอีเวน นี่ไงอีเวน เออ ล้มไปแล้วนะครับผม เรียบร้อย มา ขอดูหน่อยซิ โอ้ ตัวนี้เลเวล 4 นะครับผม มาเดี๋ยวเรายัดไอ้เนื้อเข้าก่อนดีกว่า โอเค เนื้อมี 6 อันเองอีเวน มันกินด้วยนะครับผม มันกินด้วย เออ ดูหน้ามันสิแก เออ ดูดิ สีมันก็ออกดูสวยๆนะ แล้วหมาเห่าอะไรเนี่ย งงมากเลย โอเค นี่คือรูปร่างของ Raptor นะครับผมนะ ดูดิ หน้าตามันจะดูโหดๆนะครับผมนะ อีตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นพาหนะของเราในอนาคตนะครับผม ตอนนี้เปิ้ลยังสร้างอานมันยังไม่ได้เนาะ เป็นไงมั่งลูก ผมอยากได้อานแล้วครับพ่อ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี โอเคเดี๋ยวพ่อไปเอาเนื้อมาเพิ่มนะอุ้ยมีของขวัญเด้งมาอะไรเนี่ยโอ้ยสีเอามาทำไมอ่ะไม่เอาเพอร์เจอร์จะเอาสีมาทาบ้านเหรอไม่มีที่ไม่มีบ้านให้ทำนะฮะอ๋อตอนนี้คือนางก็กินมาประมาณ 17% นะฮะผมนะ อีห่าเราก็ต้องรอนางแบบว่าตื่นก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเปิ้ลขอไปเอาเนื้อเพิ่มนะผมนะเนื้อมันอยู่ที่บ้านน่ะ อุ้ยเมื่อกี้เห็นฉลามว่ายน้ำผ่านไกลๆเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวไปเอาเนื้อให้แบบอี Raptor พวกเรากินก่อน โอ้ยฉันมาเอาเนื้อก่อนนะครับผมมาเอาเนื้อก่อนเฮ้ยพ่อกลับมาแล้วเหรอครับโอ้ไม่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 ได้กลับมาโอเคมาเอาเนื้อเฉยๆนะครับผมนะเดี๋ยวเอาพวกเหล็กพวกอะไรเข้าไปในนี้ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าตัวเราหนักเหลือเกินอุ๊ยดูดิหน้าตาน่าเกลียดมากเลยอี2ตัวนี้เนี่ย พ่อกลับมาแล้วลูกมาโอเคตอนนี้กินไป52แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเอาเนื้อยัดเพิ่ม กินแล้วก็ดีไวๆนะแล้วก็เอาอีเบอร์รี่ดำนี่กิน มันจะได้ไม่ต้องตื่นนะครับผมนะถ้ามันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันง่ามหัวเราแน่นอนเลยอุ๊ย <chuckles> ผมไม่ง่ามหัวพ่อหรอกครับโอ้ดีเหลือเกินนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเปิ้ลขอเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยฟื้นขึ้นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับผม ตื่นหรือยังเนี่ยอีเวน ตื่นได้แล้วนะครับผมนะเยี่ยมมากเยี่ยมมากๆเลย ตอนนี้เราได้ Raptor มาครอบครองนะครับผมนะเดี๋ยวเราขอตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อว่าอีริกก็แล้วกันนะครับ <chuckles> อีริกเดี๋ยวก่อนนะอีริกอีริกอีริกลูกพ่อ นี่แน่เรียบร้อยเป็นไงบ้างครับอีริกชอบชื่อนี้ไหมผมชอบมากเลยครับเพราะว่าผมดูสง่าผ่าเผยดีนะครับผมดูดิเฮ้ยหน้าตาเท่มากเลยอะเท่สุดๆในโลกเลยอยากได้ Raptor เป็นผัวมากเลยเนี่ยเดี๋ยวๆๆๆพ่อไปเดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่านะครับผมนะเราไป พาอีริกกลับบ้านดีกว่าไปอีริกเรากลับบ้านตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่เองตามมาหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมตามมาไหมโอเคอีริกตามมานะครับผมนะดีมากดีมากเลยลูกดีมากๆเลย โอเคถึงบ้านแล้วจ้าถึงบ้านแล้ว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 โอเคเดี๋ยวเอาอีริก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 หันหน้ามาก่อนลูกอีริกยืนอยู่ตรงหน้านี้ โอเคโอเค ยืนนี่ ดีมากเลยครับผมมาเดี๋ยวบอกให้มันหยุดก่อนเนาะอุ๊ยเดี๋ยวๆๆๆๆเดี๋ยว เดี๋ยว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 แป๊บๆๆๆโอเคกดหยุดก่อนกดหยุดก่อน กดหยุดก่อนโอเค stop <chuckles> stop โอเคตอนนี้เนี่ยเราก็มีสมาชิกใหม่นะครับผมนั่นก็คือน้อง Raptor ของเรานั่นเองเนาะก็คือชื่อว่าอีริกอีริกอีริก โอเคเดี๋ยวครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะก็คือว่า ขอปิดคลิปก่อนเลยก็แล้วกัน <chuckles> ไม่รู้จะพูดอะไรดีโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็มีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับผมก็คือ Raptor อีริกนั่นเองเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาจับอะไรอีกหรือว่าเราจะย้ายบ้านหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวติดตามชมกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะสิอีริกบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ